แต่บัดเฮาตายยังจังจะลืมยันว่าพระองค์เจ้าวอล่า
เฮ็ดแล้วเพื่ออะไร
สร้างบอดีเพื่อตาบอกไงไปนรก
แม่นแม่น เขาก็อยากเบิ่งว่าโอ้ยไปเฮ็ดกฐินปีนี้สิได้อิหยังน้
บนจะตกล่องของบอกความของหอนให้เศร้าในคอนเวนในเนื่องบอกว่าใหญ่
อเพิ่นพากันเว้าเนาะ ได้บ่น้อก็ลองใจกรรมการไปได้หลวงพี่
สร้างเพิ่นเบิ่ง ด้างบอดีเพิ่นเบิกแจ้งใครไว้สั่งสอนในเฮานี้จากคอนไปหนโมน
สิได้บ่น้ อสิได้บ่น้อ นี่นี่เขาเห็นลงเฟซแล้วเรียบร้อยนี่
ไปหนสมหนนะสมหมเจ้าเย็นบนใดเป็นเขาให้ละในเกินคืนให้เฮาเดินไปไกลไป
ว่า มาที่มาหลวง
ไว้ไว้เหตุแดน เช่นว่าบุญนี่นาให้เฮาฆ่าต่อไป
บัตรบัตรไทยครับ
เฮา
แต่ว่า
ท่านไปต้องได้ข้าม
เขาแกสวรรค์เรื่อง
แต่ว่าแต่ว่ามี
อกเขา เป่าสมุทรรถจากเมืองสงสารผ่านไปเมืองแก้ว
ชาวบ้าน ครึ่งหนึ่งของเขานะ มาทำบุญกฐินบ้านของเขานะ
เมืองสวรรค์คุณแล้วนี่แหละผ่านพระองค์การเติ้นผู้ท่านผู้ใดใด
ก็เลยว่าโอ้เขาก็ศรัทธานะ
ไม่ครับ
เติ้นมาท่านผู้ใดยันบาดไม้ให้ไกลเกินดังพระองค์
เขาศรัทธา คือกัน
สั่งทางแรงแทนนี่ของของไปนรกตกอบายบอกให้ยังใจเจ้าเบิง
เสียหน่อย ผลประโยชน์
ให้เดินไปได้ เพิ่นแสดงตั้มให้คันผู้ใดทำดีจังจะได้เหาะเบิน
เขาเขาเขาให้หลายไง ครับผมถาม